สวัสดีครับฟลุคครับวันนี้นะครับก็มานั่งอยู่เคาน์เตอร์ burberry นะครับที่พารากอนนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่ได้มาทำงานนะครับเดินผ่านมาเฉยๆนะครับเพียงแต่ว่าก็วันนี้นะครับจะมาพูดเรื่องนี่รองพื้น freshglow นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรองพื้นนะครับที่ออกมาใหม่นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ ถามว่ามันต่างกับรองพื้นอื่นยังไงนะครับคือ burberry เนี่ยเป็นรองพื้นที่เน้นความเป็นผิวนะครับก็คือต้องต้องพูดเฉยๆว่าเป็นผิว นะครับก็คือใช้แล้วดูธรรมชาติเลยนะครับก็ให้การปกปิดนิดหน่อยนะครับผิวดูดีเนียนขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังเห็นความเป็นผิวอยู่นะครับแล้วข้อดีของมันนะครับที่อยากจะบอกก็คือว่า อันเนี้ย <coughs> ตั้งแต่ตีอะไรล่ะตีสามนะครับผมยังไม่ซับหน้าเลยนะครับแต่เดี๋ยวลงให้ดูนะครับ นี่นะครับรองพื้นนะครับ แล้วก็นะครับแตะลงไปนะครับ ก็คือ <coughs> จะบอกว่า <coughs> รองพื้น burberry อะครับเหมือนเจอความมันแล้วอ่ะมันจะไม่เละอะครับ คือมันจะไม่เป็นคราบขึ้นมานะครับคือเนี่ยมันละลายลงไปใน ผิวที่มันได้เลยนะครับโดยที่ไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่หลุดออกมานะครับ <coughs> แต่ถามว่าทนไหมมันไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องความทนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การเป็นคราบแล้วก็ความเป็นผิวนะครับก็วันนี้นะครับทั้งหน้าเนี่ยจริงๆจริงๆลงไปแล้วแหละนะครับทั้งหน้าผมใช้อยู่สามสีนะครับก็คือเบอร์หนึ่งสอง นะครับเบอร์ยี่สิบหกแล้วก็เบอร์สามสิบสี่นะครับหนึ่งสองก็ลง กลางหน้านะครับ แล้วก็ ยี่สิบหกนะครับลงส่วนบริเวณเนี้ย ด้านหน้าของหน้านะครับ แล้วก็ สามสิบสี่นะครับลงบริเวณกรอบหน้านะครับยังไงถ้าสำหรับคนนะครับที่ต้องการนะครับหารองพื้นที่ เป็นผิวมากๆนะครับต้องการแบบว่า <coughs> ดูธรรมชาติมากๆเลยนะครับก็ เบอเบอรี่นะครับเป็นตัวเลือกที่ น่าจะมาลองกันนะครับมีตอนนี้มีสาขาเอมโพเรียมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับยังไงลองไป เล่นกันดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ